โปรโมชั่นใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนะสูงสุด สาม เดือน ตกเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋า สวัสดีค่ะ น้องรถเมย์นะคะ คุณลูกค้าจ๋าจากโชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องรถเมย์อยู่กับเจ้า Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบหก สีส้มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และเป็นตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวตามน้องรถเมย์ไปชมรีวิวได้เลยจ้า ค่ะคุณลูกค้าค่ะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะพาไปชมรีวิวเจ้า Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเริ่มจากห้องเครื่องกันเลยค่ะ โอเค น้องรถเมย์เปิดให้ดูนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เครื่องตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้าและเป็นเครื่อง สาม สูบนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นรถอีโคคาร์นะ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยจ้า คานหน้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดิมๆเลยห้องเครื่องนะคะ เงาและสวยแบบนี้เลยค่ะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้ลูกใหม่ไปเลยนะจ๊ะร่องรอยน็อตนะคะ คุณลูกค้าขาของฝากระโปรงนะ ไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมๆจากโรงงานเลย มาในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แล้วนะ สว่างสวยปลอดภัยแน่นอนค่ะ เดินทางนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาแทรกคิ้วโครเมียมมาเรียบร้อยแล้ว กระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าขาเป็นลายรังผึ้งนะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมสวยๆเลยค่ะ เห็นสัญลักษณ์มิตซูบิชิชัดเจน และมาด้านข้างบ้างนะคะ คุณลูกค้าขาด้านข้างนะ กระจกมองข้างนะ สีเดียวกับตัวรถเลย ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าจะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แล้ว และในส่วนของล้อนะคะ คุณลูกค้าขาได้ล้อขอบ สิบห้า เลย สเปคยางนะจ๊ะ หนึ่งแปดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า จ้า แม็กเป็นสีทูโทนแบบนี้สวยๆเลยค่ะ โอเคนะ แรปได้คิ้วกันสาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขามือจับเปิดประตูเป็นคิ้วโครเมียมนะจ๊ะ เป็นสีโครเมียมนะ เครื่องคันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าจ๋ามีเสาอากาศให้แล้ว มีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ กระจกเป็นกระจกไร้ฝ้านะ มีที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ไฟข้างหลังนะคะ คุณลูกค้าขาได้คิ้วโครเมียมมาแบบนี้เลย เห็นสัญลักษณ์มิตซูบิชิชัดเจน รุ่นมิราจชัดเจนนะคะ มือมือจับนะคะ คุณลูกค้าขาประตูด้านหลังเป็นโครเมียมแล้ว เซ็นเซอร์กะระยะหลังนะคะ เขาให้มาสองจุดนะคะ คุณลูกค้าขา มีไฟทับทิมให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฟิล์มนะคะ คุณลูกค้าขาได้ฟิล์มเดิมๆจาก มิตซูบิชิทั้งคันรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Immobilizer นะคะ กุญแจนะ ป้องกันการโจรกรรมการขโมยนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวน้องรถเมล์นะจะพาไปชมรีวิวด้านในห้องผู้โดยสารเลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะและสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะ ทันสมัยสุดๆเลย ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าขา เป็นกุญแจรีโมทแล้ว แล้วก็เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบหก นะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องรถเมย์จะเริ่มรีวิวจากเจ้าพวงมาลัยมิตซูบิชิกันก่อนเลยเนาะพวงมาลัยเขายังสวยกริบอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้าขาสามก้านเนาะมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลยค่ะ แล้วก็สามารถกดวางสายรับสายได้ผ่านเจ้าพวงมาลัยเลยค่ะ และมาในส่วนคอนโซลหน้านะคะ คุณลูกค้าขาได้เป็นสีดำนะคะ ภายในจะบอกว่าเป็นสไตล์ piano black นะคะ คุณลูกค้าขา สีดำให้ความหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยค่ะ ภายในหน้าจอการขับขี่นะคะ คุณลูกค้าขา โอ้โหชัดแจ๋วชัดเจนมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ มาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคอนโซลกลางหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้ารองรับบลูทูธแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ดี วี ดี นะคะ อยู่ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ คุณลูกค้าขาแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะจ๊ะ สามารถปรับแล้วก็ เร่งความแรงได้เลยค่ะ จะบอกว่าแอร์เย็นมากๆเลยนะ การดีไซน์แอร์ของเขานั้น สวยงามน่ารักมากเลย สลับลายสีบรอนซ์สลับสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระจกนะคะ คุณลูกค้าขา ปรับแล้วก็พับอัตโนมัติได้ผ่านเจ้าตรงนี้เลยนะคะ มี ป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะ ตรงนี้เลยแล้วก็มี การเตือนระยะการชนนะจ๊ะให้เรียบร้อยแล้วอ่าเกียร์เขานะคะคุณลูกค้าค่ะ เป็นเกียร์ ออโต้นะ ซี วี ที จ้ะแล้วก็มีช่องเก็บของให้หูภายในกว้างขวางมากเลยนะ กระจกมองข้างหลังนะคะ ปรับได้เลยแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะ และในเบาะนะคะคุณลูกค้าค่ะในส่วนของเบาะเนาะเป็นเบาะ ปรับแบบมือนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะแผงข้างนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้เป็น piano black สีดำแบบนี้เลยค่ะ มีเซ็นทรัลมี central lock ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะพาไปชมรีวิวเบาะกันดีกว่าเนาะ ว่าเบาะเขาน่าจะเป็นแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าจ๋า โอเค เบาะนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะได้เป็นเบาะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ภายในเบาะนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะเป็นเบาะแบบพับแล้วก็ พับ หกสิบ สี่สิบ เลยนะคะ คุณลูกค้าขากว้างขวางมากเลยใส่ของได้จุกๆเลยนะคะรถไซส์มินินะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะ เข้าไปดูนั่งนั่งดูข้างหลังให้นะโหกว้างขวางมากเลย headroom แล้วก็ legroom นะคะ ไม่ชนเลยค่ะ กว้างขวางสุดๆเลยเบาะนิ่มมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าขาโครงสร้างของเจ้ามิตซูบิชิคันนี้นะคะ Mirage จี แอล เอ็กซ์ หนึ่งจุดสอง นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเห็นรอยเม็ดอาร์คไหมคะ คุณลูกค้า เรียงกลมสวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำไฟไหม้นะจ๊ะไม่มีจ้ะรถเรานะคะ ที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์นะไม่นำเข้ารถเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ คุณลูกค้าขาการันตีเลย และเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขาอู้ว้าวสวยงามมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาใหม่กริบมากๆเลย การใช้งานของเจ้าของเดิมนะคะ น้อยมาก ๆเลยอ่าด้านหลังยางอะไหล่ให้หนึ่งเส้น แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงเปลี่ยนยางอะไหล่ต่างๆให้นะคะ ครบจ้ะ โอเค รอบคันแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวน้องรถเมล์นะจะไปสรุปโปรโมชั่นและราคาด้านหน้าจ้าไปจ้าค่ะคุณลูกค้าขาขออนุญาตย้ำชื่อรุ่นอีกทีนะคะ คุณลูกค้าจ๋า Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปี สองพันสิบหก ตัวท็อปสีส้มนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับโปรโมชั่นนะน้องรถเมย์ให้จุกๆไปเลย โปรโมชั่นใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนะสูงสุด สาม เดือน ตกเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่พอนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้ของน้องรถเมย์อยู่นะคะ คุณลูกค้าจ๋าหากคุณลูกค้าสนใจนะคะ รับส่วนลดไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาท จากปกตินะคะ น้องรถเมย์ขายราคาหน้าร้านอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลย สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะอยากสั่งจองออนไลน์นะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะ น้องรถเมย์นะคะ ให้สิทธิ์ลูกค้านะคะ ออนไลน์อ่าลดไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะลูกค้าจ๋า และคลิปหน้านะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะ จะพาไปชมรีวิวคันไหนอีกฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ และ ที่สำคัญนะลูกค้าออกรถที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ได้อะไรบ้างเนาะอ่าของแถมนะคะรถส่วนลดไม่พอเดี๋ยวมีของแถมให้อีกหนึ่งเลยฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาทสองนะคะฟรีภาษีพรบนะหากน้อยกว่า เก้าสิบ วันนะน้องรถเมย์นะคะ มีบริการต่อให้ฟรีเลยสามฟรีประกันภัยหนึ่งปีแรกนะคะ และสี่ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ถึง ยี่สิบสี่ รายการก่อนส่งมอบรถไปเลย และ สี่นะคะคุณลูกค้าขาฟรีอะไร ฟรีดูแลหลังการขายนะคะ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าจ๋านานถึงสุดถึง หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะ และคลิปหน้านะคะ คุณลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์แล้วก็ทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย